สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายลากะหั่นกกบักม่วงออกจากเฮียนเพิ่นเนาะมันไป เอ็นไปทางเฮียนเพิ่นหาพายุมาหาลมเข้าลมหยังหามันล้มมันง่อยเนาะ พี่น้องบักม่วงได้สองกระสอบพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่กีตาร์กำลังอันนั้นอยู่พุ่น พุ่นผู้เฮ็ดให้โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณขวดน้อยหนึงพี่น้องอ่า ได้อยู่ได้ค่าแรงอยู่ ย่านมันเอ็นไปเฮียนเพิ่นย่านมันล้มใส่เฮียนเพิ่นเนาะ ก็เลยเอาลงซะดอกกกบักไง บักม่วงท้องดำบ่ บักม่วงท้องดำบ่เทียด คือบักม่วงเขียวเสวยว่ะยายลาก็ อันลืมซื้อกกบักม่วงเจ้าของ อืม นั่นก็สิเอาสองอันก็สิเอาสองงานั้นออกนำ มันเอ็นไปเฮียนเพิ่นคักแล้วอืม เนาะ
ไว้แต่ขั้นเดียวนั่นกับสองสองอัน
อืม ได้บักม่วงสองสอบแล้วกับทุ่มอยู่อยู่ในเฮียนนั่นสองตายายทุ่มเอาไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ ข่อยมาวุ่นวายนำเขาเจ้าซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องข่อยบ่ได้เวียกดอกอืมผ้าผ้าอยู่เขาเมื่อวาน สามมื้อสี่มื้อข้างหลังนั่นนั่น ก่อนหน้านั้น กกไม้กกผักกฐินหักอยู่นั่นทงหน้านะก็เลยย้านหามันล้มใส่เฮียนเพิ่นก็เลยเอาออกอือ ล้มใส่หน้าต่อหน้าต่อตาข่อยนี่ละฟาดบึ้มลงหมดแฮงโอ้ยข่อยว่าแม่นข่อยสิบ่มาฮอดเฮียนลมหมุนเนาะพี่น้องเนาะ มันอันตรายก็เลยเอาออกเสียดายความเสียดายก็เสียดายอยู่ดอกกกใหญ่ แต่ว่ามันใหญ่เกินละมันไปทางเฮียนเพิ่นเฮาก็เลยต้องเอาออกเนาะพี่น้อง อืมอยู่ตรงหน้าก็มีอยู่ เอาไว้ถ้ากินอยู่อยู่ตรงหน้าของยายทุ่ม ยายทุ่มได้จักตาแล้ว
อันเดียแต๋ว แม่นแต๋วบ่นั่น
จัก ยายทุ่มได้จักตาแล้ว อันนี้หวานแก้จินพิษ
แม่นบ่
หวานแก้จินพิษ
แม่นแม่นแม่
กกมะขามซุปนี่ยาล่าบ่ออกดอกเอาไว้ก่อนพี่น้อง พอได้ใส่หมากใส่อันนั้นมันอยู่
มามามาแม่เอาบักม่วงสุกไปไว้
อืม กกบักง่ายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
นี่เด้อ
กองมาเริ่มเทิมอืม
เรียนใส่แอวนี่เด้
อ่าเขาเจ้าว่าบ่ได้เวียกมาเขาเจ้าสิมา
อันนั้นมันเป็นหยังค่อยหั่นมันลูก
จัดการนี่
ไม่ตีงวยตั้ง
อ่ามันหามันง่อยใส่เงี้ยนเพิ่นอันตราย
โอ้ยใช้เงินก็เจ้าสิ
บ่
ว่านี่ตัวจะได้ปลูกใส่เอ็นถ้ามันห่วยใส่ของก็เจ้าก็พอได้เป็นปลูกให้ก็เจ้าใหม่เป็นตัว
อ่ามันสิงวย
พอคนได้เฮียนใหม่บ่
เออ
เออ
เอา
อัน
เออ
ถือ
มาโคตรควงควง
เว้าดี
เอาไปว่างไว้
แม่นเว้าทรงคือนะ
อืม
เอากู
เอาไปวางบ่ได้นี่นี่เสี่ยวงะนี่เด้สองหมากสามหมาก
อันน่ะหากมันเงื่องสิ
บ่
บัวตั้งเอาออก
กกผักกฐินอยู่ท้องหน้าน่ะ มันง่อยกกใหญ่ๆนั่นฟาดหักบึ้มมือล้มมาวางสามมื้อ
หน้าพ่อใหญ่รวยนั่นน่ะ
เห็นบ่
ก็เลยคิดยายทุ่มก็เลยคิดย้านหามันหมุนมันอิหยังลมหมุนลมหยังจังซี่น่ะ ก็เลยมันไปทาง
แล้วย่าได้ปลูกไหมให้ยายกิม
เออมันไปทางเพิ่นหลายก็เลยเอาลงซะ ถ้ามาทางนี้เนี่ยก็ใครเด้ ไปพุ่นนั่น
แต่เสียดายเนาะ
เสียดายแล้วโกบักใหญ่หนึ่ง ยายเฒ่าข่อยเสียดายกกบักม่วง ข่อยก็เสียดายแล้วเป็นห่มเป็นเงาเนาะ
โอ้ยบ่เสียดายจัง
หกสิบบาทนึงกูสิไปซื้อมาปลูกเขาอีก
กูสั่งอันนี้ผิดกูยันพยายหวันดา
อือด่าทนตัว
ว่าเที่ยวอันแข็งแข็งมันบ่แม่น โอ้
บ่ได้เรื่องเนาะ
กูไปเก็บอีหยัง
เอ้า โอ้คือย่างทานเอ้าย่างไม่ดูคือช่องแท้แท้ทาย่าง
บ่เท่จังได๋กู
ป๊าดบ่เห็นกันสองสามเดือนย่างทาใหม่น่ะ
มัก
เด้อเดียงดางเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงเบิ่งเมียข่อยหมด ถ้าได้เนี่ยได้ทายางใหม่ละ
ทางยังไหม
อืม
เดางับงับ
อ่ะเดางำๆไป
เอาหำเอาไปไว้เดี๋ยวกู
ข่อยก็มาสร้างความวุ่นวายนำเขาเจ้าซื่อล่ะพี่น้องบ่สร้างประโยชน์หยังบ่ได้เวียกดอกข่อย
เปลี่ยน
อืม มาหาถ่ายคลิปให้ยายทุ่ม
โอ้ ย
อย่าไปเอา
ไปเจ็บหยังเขาเจ็บแล้ว
บ่ได้ยินได้บัดนี้
อืม
หูเน่าๆ
ย่างก็มา ผักติ้วคือบ่มาเอาพ่อใหญ่ควรซัวไปขึ้นมาเป็นใบหมดพ่อใหญ่ควรเลยสิสูน
แก้วมันตูดก็เขาเอ๊ะ ตูแต่ว่านี่ตูนั่นเขา
กูขอเงินไปเฮ็ดฟันท้องแน่
ฟันทองบ่
ถามว่าข่อยมี
ปุ้ย
บ่
กินบ่ก่อนจะไปใส่แก้วท้อง
สิบสามเล่มหนึ่งดอกเล่มละสลึงก็พอ
บ่ โบย เดี๋ยวได้ขายหน้ากัน
ว่าอยู่ดอก
อืม
มันสิมีบ่ได้ตาบอดมาซื้อเฮาบ่
เออ
แต่ว่ามึงเขามาถามซื้อเขาเขาบ่ซื้อหน้ากู
ซื้อหน้าไผ
ถามแม่มันดีดี
เนี่ย
บ่ถามซ้ำ